สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BabyBam Channel วันนี้นะคะเราก็จะมาทำโมจิย่างกันค่ะ โมจิย่างของเรานะคะ ก็เป็นแบบว่าสไตล์ไทยๆนะคะ ไม่ธรรมดา ก็คือเราอ่ะจะเอาข้าวเหนียวนะคะ มาตำตำตำให้มันแหลกนะคะ แล้วเราก็จะเอามาย่างนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสิ่งที่เราจะใช้เนี่ยมีอะไรบ้างไปดูกันเลย และนี่นะคะก็คือของที่เราจะใช้ทำโมจิข้าวเหนียวนะคะ อย่างแรกเลยที่เราขาดไม่ได้เลยก็คือ นี่ค่ะ เป็นข้าวเหนียวนะคะของบ้านเรานั่นแหละ ก็อันนี้ซื้อมาซองละ5บาทนะคะ จะใช้น้อยใช้มากก็ตามใจชอบเลย และอย่างต่อไปนะคะก็จะเป็นเกลือค่ะ อันนี้เอาไว้ใช้โรยนะคะ ตอนที่เราทำเสร็จแล้ว ใครจะใช้เป็นแบบพวกน้ำตาลไหมหรือว่าคาราเมลอะไรได้หมดเลยนะคะแล้วนี่ค่ะก็เป็นที่ตำข้าวเหนียวของเราค่ะ ก็จะมีครกกระสากนะคะ อันนี้ก็ถุงเอามาครอบไว้เพราะว่าเวลาตำเนี่ยจะได้ไม่ต้องติดครกนั่นเอง
ทำไมสากมันใหญ่จังอะ
ก็ตอนที่ไปซื้อสากมา เราคำนวณไม่ถูกอะทุกคนว่าแบบมันจะเล็กจะใหญ่ก็เลยซื้ออันใหญ่มาก่อน ผลสรุปว่าครกแม่งเล็กกว่าสากเยอะเลย เดี๋ยวเราไปทำกันค่ะ มาค่ะทุกคนเรามาเริ่มตำกันนี่ค่ะ ข้าวเหนียวนะคะ จะค่อยๆใส่ลงไปนะคะ จะไม่ใส่ให้มันเยอะมาก เพราะว่าถ้าเราใส่ไปทีเดียวเลยมันจะตำลำบาก แล้วก็ข้าวเหนียวอ่ะ ที่จริงถ้าเราเอาเป็นแบบว่าข้าวเหนียวที่มันแบบร้อนๆนึ่งใหม่ๆอ่ะจะตำง่ายกว่า แต่อันเนี้ยเราทิ้งไว้นานแล้วมันก็เลยแข็ง น่าจะตำแบบนานอยู่ถึงจะแหลกนะคะ
ตำนานตำนาน
ตำนานค่ะ <laughs>
ก็จะเป็นตำนานแล้ว
นี่ค่ะ ใส่ลงไป โอ้โห ถุงระเกะระกะมาก เดี๋ยวเขามัดตรงนี้ก่อน เพราะว่าถ้าตำไปแล้วมันอาจจะมีเสียงแบบโฉบฉาบโฉบฉาบไปเรื่อยๆ เรามาตำกันค่ะ มันแปลกๆอ่ะ <laughs> พอตำแล้วมันก็มีเด้งขึ้นมาอย่างนี้ด้วย มันใช่ไหมเนี่ย โฉบฉาบโฉบฉาบ ดูดิ <laughs> ทุกคนแบบว่าเราเอาถุงออกดีกว่า ถ้ามันติดก็ค่อยล้างเอาแล้วกัน อันนี้ครกก็ล้างไปแล้วไม่เป็นไรหรอก แต่ครกอะถ้าจะใช้อะต้องเอาไปล้างก่อนนะ เพราะว่าถ้าคุณไม่ล้างอะมันก็จะมีแบบกลิ่นพริกกลิ่นกระเทียม เหมือนแบบเป็นรสชาติหนึ่งของโมจิ ทุกคนตอนนี้มัน เนียนแล้วนะนี่ โอ้ยคนดูความยืดของมัน <laughs> ทำไมมันไม่ขึ้นมา ทุกคนดูสิ ดูความเหนียวและความหนืดของมัน มันก็ เนียนเยอะแล้วนะ แต่มันก็อาจจะมีแบบว่าบางส่วนที่ยังแบบเป็นเม็ดๆอยู่อะไรเงี้ย
ไหนยกมาดิยก
ยกเหรอ ให้ทุกคนดู มันจะขึ้นมาให้ป่าวะ
ขึ้นมาดิ
นี่ไง ทุกคน เฮ้ย โมจิข้าวเหนียว แต่เนี่ยคือแบมใช้ข้าวเหนียวไปประมาณ1ห่อนะคะ คิดว่าถ้าใส่2ห่อไม่น่าจะตำไหวแล้ว ดูจากสภาพ <laughs> ถ้าตำมากกว่านี้ก็กล้ามแขนน่าจะขึ้นแล้วนะคะนี่ ความยืดของมันทุกคน เดี๋ยวเราจะเอามาใส่จานค่ะ แล้วก็จะตัดเป็นชิ้นสี่เหลี่ยม ไป นี่ค่ะ เราก็จะเอาใส่จานนะคะ จะใช้จานแบบแบนๆเป็นสี่เหลี่ยมก็ได้นะทุกคน มันน่าจะแบบว่าใส่พิมพ์ง่ายหน่อย โห ดูความเหนียวของมันดิ คือครกแม่งต้องแบบแช่ประมาณ3วันนะถึงจะล้างได้ <laughs> โอ้ยมันไม่ลงง่ายๆซะด้วยสิ แม่งโคตรติดอ่ะ เอ้ย ปาดตรงนึงมันก็ไปติดอีกตรงนึงอ่ะ ติดอ่ะ เอ้า เอ้ย เอาไงวะ ฮะ ทะเลาะกันกับอีนี่ละ ลงไปแซ่ เอา
ต้องทาน้ำมันก่อนเนาะ
ได้แล้ว คิดว่างั้นนะ
ทาน้ำมันที่หมดแล้วปะ
แต่มันไม่ทันแล้วอะ
เดี๋ยวขอไปทาแป๊บนึง
นี่นะทุกคนแบมก็ได้เอาไปใส่จานแล้วก็เกลี่ยให้มันเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วเราก็จะตัดเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆนะทุกคน อันนี้แบมก็ไปใช้น้ำมันนะคะ ทามีดแล้ว เพราะไม่งั้นแบมคิดว่ามันน่าจะแบบติดมีดมากๆ อันนี้น่าจะได้ประมาณ4ชิ้นนะคะ นี่ ลำบากลำบนจังวะ <laughs> คิดว่านะ
แตกแล้ว
ระหว่างทำกับซื้อกินนะแบมคิดว่าซื้อกินดีกว่า
แต่อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะกินได้หรือเปล่าเนี่ย
แล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะอร่อยไหม <laughs> นี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวจะให้ดูพอตัดเสร็จ นี่ <laughs> นี่นะทุกคน แบมก็ทำออกมานะคะ ให้มันเป็นก้อนกลมๆอย่างนี้ ก็คือเราทำเป็นสี่เหลี่ยมแล้วเราทำไม่ได้นะ เราก็เลยทำเป็นอย่างนี้แทน เดี๋ยวเรานะคะก็จะเอาไปย่างกันค่ะ ไป นี่ค่ะทุกคนก็เสร็จแล้วนะคะโมจิข้าวเหนียวของเรา เอาตรงว่าพอเอาไปย่างอะอารมณ์แม่งเหมือนข้าวจี่ตอนที่แบบเรากินตอนหน้าหนาวอะ <laughs> เนี่ยเดี๋ยวแบมจะลองยืดให้ทุกคนดูนะคะแต่บอก
ร้อนป่ะน่ะร้อนป่ะ
ร้อนร้อนร้อนมากเลย <laughs> แต่คือแบบมันหอมไงหอมกลิ่นย่างมากเฮ้ยทุกคนดู เฮ้ย เฮ้ยมันโอเคนะ กลิ่นก็ข้าวจี่บ้านเรานี่เอง
เกลือเอาเกลือโรยก่อนดิ
เฮ้ยชิมขอชิมเปล่าๆก่อน เฮ้ย
อะไรละ
ไม่ได้ไม่ได้หอม
นี่นิดนึงดิขอนิดนึงดิ
เดี๋ยวดิอู้ นี่ให้ตากล้องนะคะโอเค ไม่ได้แต่แค่เหมือนข้าวจี่บ้านเราอู้ความยืดทุกคน ถ้าทำตอนหน้าหนาวนี่จะดีมากอู้ ดูดิ มาลองกินกับเกลือดู เห็นไหมกินกับเกลือมันก็เหมือนข้าวจี่เลย
เฮ้ยอร่อยว่ะ
เนี่ย
อร่อยอะไร
เรามาคลุกเกลือนะคะ
ไหนไหนลองดูให้กล้องดูดิซูม
คลุกเกลือ
เอาชูใหม่ชูใหม่
เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะคลุกเกลือแล้ว
เอาชูมาข้างหน้าสิครับมันไม่เห็นครับ
เห็นยัง
ยังไม่เห็นแล้วชูดีๆมันโฟกัสเออ
เนี่ย จุ่มจนจะเป็นโรคไตอยู่แล้วเนี่ย
เอาดิ
เออ
เฮ้ยแต่พี่ว่ามันจืดๆอ่ะ
จุ่มเอา จุ่มเกลือ ก็ข้าวจี่อ่ะข้าวจี่ภาคอีสานอ่ะแต่มันตรงกรอบๆอ่ะคิดว่าแบบอร่อยอ่ะมันแบบไม่ไหม้กรอบๆอ่ะ
รู้ว่าตรงกรอบๆเหมือนแหละ
ข้าวเกรียบ
เหมือนโดโซะอะ
เออใช่
โดโซะเลย
โดโซะอะที่เอาข้าวญี่ปุ่นที่มันทำมาจากข้าวญี่ปุ่นอ่ะ
เราทำโดโซะกินเองได้เนี่ย แต่มันอบอ่ะ
ได้แต่ว่าต้องทำชิ้นน่าจะบางกว่านี้ แล้วก็ต้องตำให้แหลกกว่านี้ถ้าตำนานกว่านี้ก็กล้ามแขนน่าจะขึ้นละ
ก็จะกลายเป็นตำนานเลยเนี่ย
ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะเป็นการทำโมจิข้าวเหนียวนะคะแต่ออกมาเป็นข้าวเหนียวจี่ <laughs> ก็ตากล้องของเราก็ชอบมากเลยนะคะแต่เราอะว่ามันแบบอาจจะแบบเหนียวแบบไอ้นี่เกินไปหน่อยเหนียวติดฟัน
อร่อยครับอร่อย อาจจะแบบว่าทำบางๆนะแล้วก็เอาไปจี่นะ
เออโดโซ
กลายเป็นโดโซะเลย
โดโซะเลยแต่โดโซะมันก็ต้องแบบกรอบๆไง
เออ
ก็สำหรับคลิปนี้นะคะถ้าชอบ <laughs> ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง BabyBam ด้วยนะคะก็คลิปหน้าจะมาทำอะไรอีกก็รอดูกันนะคะสวัสดี <laughs> ลิ้นพันกันสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย